Navigatong นะครับ เราเดินทางมาถึงกว๊านพะเยานะครับ เรามาถึงนี่ประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็วนหาที่พักนะครับ ตอนนี้เราได้เกสต์เฮาส์แล้วครับ อยู่ติดกว๊านพะเยาแล้วครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับ เดินแอ่วต๋ามกว๊านพะเยานะครับ แล้วก็กิจกรรมตอนเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวจะมีก็พิธีการเวียนเทียนนะครับ เราจะต้องนั่งเรือจากตรงเนี้ยครับ ไปที่กลางน้ำ จะมีวัดอยู่กลางน้ำนะครับ จะมีการเวียนเทียนแล้วก็จุดเทียนอยู่ตอนประมาณสักทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินแอ่วต๋ามกว๊านนะครับ เดินไปนี่ ตอนนี้มีคนมาแอ่วนักขนาดเลย เดี๋ยวเราเตียวไปแอ่วผ่อด้วยกันนะครับผม มีฝรั่งอาบแดดเลยอะ เพราะอะไร พระอาทิตย์กำลังตกดิน ฮ้อนขนาด ดูฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้วิวดีมากเลย ฮ้อนขนาดอะ โอ้ มาถึงพะเยาต้องฮ้องเพลงพะเยารอเธอได้บ่ เฝ้าห่วงอาลัยถึงใครคนหนึ่ง เคยรักกันตราตรึง ประหนึ่งดังดวงชีวา เออ อย่างนั้นนะ ใช่หัวว่ะ มาครับ เดี๋ยวหยุดกันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเฮาซอกหยังกิ๋นข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวปะกั๋นตอนสักทุ่มนะครับผม เป็นกิจกรรมยามเย็นตี้กว๊านพะเยานะครับ จะมีชาวบ้านป้าๆ เปิ้นจะมาออกกำลังกายตอนเย็น เนี่ย เปิ้นฮ้องว่ารำวงย้อนยุคครับผม ออกกำลังกายของป้าๆ ยายๆ เปิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวสักกำเดี๋ยวผมจะไปเต้น พอแล้ว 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 นั่งริมกว๊านพะเยานะครับ เฮาจะมาอู้ถึงประวัติของกว๊านพะเยานะครับ ว่าเป๋นอย่างไรนะครับ ตี้เฮาดูจากศึกษาข้อมูลมานะครับ กว๊านพะเยานะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองพะเยานะครับ จังหวัดพะเยานะครับ เป็นทะเลสาบน้ำจืดอันดับ 1 ของภาคเหนือนะครับ แล้วก็เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยนะครับ รองจากหนองหานแล้วก็บึงบอระเพ็ดนะครับ คำว่ากว๊านตามภาษาพื้นเมืองหมายถึงบึงนะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่ใจกลางเมืองพะเยานะครับ มีทิวเขาเป็นฉากหลังนะครับ เกิดจากน้ำที่ไหลจากห้วยต่างๆ 18 สายนะครับ แล้วก็มีปริมาณน้ำเฉลี่ยปีละ 29.40 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็มีพันธุ์ป๋าน้ำจืดประมาณ 48 ชนิดนะครับ แล้วก็ที่นี่มีพื้นที่ 2,831 ไร่นะครับ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาต่างๆ นะครับ แล้วก็ทัศนียภาพโดยรอบกว๊านพะเยานะครับ มีส่วนทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่สวยงาม ถูกใจผู้พบเห็น แล้วก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นหัวใจหลักของเมืองพะเยาตรงนี้ครับ ที่กว๊านพะเยานะครับ เดี๋ยวใกล้เวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่ม เดี๋ยวเราจะไปตี้วัดกลางน้ำกัน เดี๋ยวเราต้องไปเช็คกับพี่ที่ท่าเรือก่อนว่าเปิ้นสามารถขึ้นถึงตอนกี่โมงนะครับ เดี๋ยวใดเราไปปะกันที่ปู้นกันครับ กับ Navigatong วันนี้ Navigatong นะครับ ช่วง 9 โมงนะครับ ตอนนี้เราขึ้นเรือมานะครับ เพื่อมาไหว้พระตรงกลางน้ำนะครับ ตอนนี้เรานั่งเรือมาอยู่กลางกว๊านพะเยานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการพายเรือรอบๆ นี้นะครับ
ต่อเลย ต่อเลย
นะครับ ตอนนี้เราถึงตรงวัดกลางน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ระวัง ระวัง ถือ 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 ไป สะ โอ้โห นะครับ บรรยากาศด้านบน นะครับ ตอนนี้เราเดินมาที่พระพุทธรูปนะครับ อยู่กลางน้ำบนกว๊านพะเยานะครับ ตรงนี้จะมีชื่อว่าวัดติโลกอารามนะครับ กลางกว๊านพะเยานะครับ ตอนนี้ก็นั่งเรือมาจากฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาไหว้พระกลางน้ำนี่นะครับ อันนี้เป็นฝรั่งครับ เตียวขึ้นมาไหว้พระตวย โอเคครับ เดี๋ยวจะได้ขอตั๋วไปไหว้พระก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ แล้วก็เราจะแวะสองข้างทางว่าแวะตี้ไหนพ่อง เตรียมนะครับ เราจะมีคำถามจากท้ายรายการนะครับ เดี๋ยวได้เจอกันครับกับ Navigatong
ลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน กับบางคนที่ใจไม่แน่นอน ลืมเรื่องบางคนไปซบลงที่ตรงตักแม่
ครับผม นี่ก็เป็นช่วงท้ายของรายการ Navigatong นะครับ เราจบทริปที่เชียงใหม่พะเยานะครับ เรากลับมาถึงเชียงใหม่ประมาณสัก 3 โมง 45 นาทีนะครับ จะใดก็ขอส่งท้ายเลยนะครับ ก็ในช่วงหยุดเทศกาลนะครับ ในวันแม่แห่งชาติวันพรุ่งนี้นะครับ จะใดก็ไปบอกรักแม่ ซื้อดอกมะลิให้แม่นะครับ แล้วก็ส่วนคำถามของเฮาตี้จะร่วมกิจกรรมกันก็คือว่าจะถามว่าวัดตี้เฮาไปตี้พะเยานะครับ ตรงกว๊านพะเยาจะมีวัดอยู่กลางน้ำครับ คำถามคือว่าชื่อวัดอะหยังนะครับ ใครตอบถูกเราจะมอบเสื้อ Navigatong หนึ่งตัวครับผม แล้วก็พร้อมกับของที่ระลึก ของทำจากเชียงใหม่นะครับ แต่เฮาไปขายพะเยา แล้วเฮาก็ซื้อปิ๊กมาฝากกันนะครับ คำถามทวนอีกรอบนะครับ วัดตี้เฮาไปตรงกลางน้ำตรงกว๊านพะเยา มีว่าจื้อว่าวัดอะหยังนะครับ มอบเสื้อยืด Navigatong หนึ่งตัวกับของที่ระลึกจากกว๊านพะเยานะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับ บริษัท Every Design นะครับ รับออกแบบตกแต่งภายในนะครับผม โดยอาจารย์พะเยานะครับ แล้วก็ร้านสุนทรีดีไซน์ครับผม ร้านคุณโจ้รับออกแบบสติกเกอร์แล้วก็งานกราฟิกต่างๆ นะครับ แล้วก็บริษัท Good Day CG นะครับ โดยคุณทอมนะครับ ทำเกี่ยวกับงานแอนิเมชัน แล้วก็งานขึ้น 3D ต่างๆ นะครับ แล้วก็ร้านข้าวซอยฮิปปี้นะครับ สี่แยกบ่อสร้าง ตรงซอยธนาคารกรุงเทพฯ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ รสชาติอร่อยมาก แล้วก็ร้าน surasiwadee อาร์ตสตูดิโอนะครับ จำหน่ายเสื้อยืด surasiwadee ของที่ระลึกแนวอินดี้ต่างๆ นะครับผม แล้วก็ร้านคึครับครับผม อยู่ตรงข้ามสารพัดช่างนะครับ เปิดประมาณสัก 5 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับ โปรโมชั่นก็ถ้าไปก่อน 3 ทุ่มนี่เบียร์จ๊างเอ็กพอร์ต 3 ขวด 100 นะครับ ร้านคึครับนะครับ ก้าจื้อร้านก็ฟัง คึครับนี่นะครับ แล้วก็ร้านบาร์เท็กซัสเชียงใหม่นะครับ อยู่ตรงซอยนิมมานนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ประมาณที่ 28 รู้สึกว่าจะมีคอนเสิร์ตร็อกเรโทรนะครับ อย่างใดก็ลองติดตามดูในเพจของเท็กซัสบาร์เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ใครอยากตัดผมแบบแนววินเทจนะครับ ไปได้นะครับ ที่ร้านเมืองลังบาร์เบอร์นะครับ ลงซอยธนาคาร ลงซอยโรงพยาบาลลานนาไปสุดซอยนะครับ อยู่ซ้ายมือก่อนถึงโรงเรียนอนุบาลดรุณนิมิตรนะครับ แล้วก็ร้านศรเพชรเหล็กดัดนะครับ ทำงานเกี่ยวกับงานเหล็กที่เป็นงานเหล็กเกี่ยวกับเหล็กศิลปะครับ จะมีแบบลวดลายต่างๆ สวยงามมากนะครับ สั่งได้นะครับ โดยคุณนนท์วินเทจนะครับ จะใดทริปนี้นะครับ เชียงใหม่พะเยากับ Navigatong ขอส่งท้ายกับวันนี้ครับผม วันแม่แห่งชาติครับผม สวัสดีครับ